ตอนนั้นนะดอกออกมาเนี่ยอายุตอนนี้เขา5 ปีถูกไหมครับ
ครับ
5 ปีดอกที่ออกมาเนี่ยเป็นจำนวนมากน้อยอย่างไรมาติดผลต่อต้นอ่ะ
มากครับมาก
ครับตอนนี้ต้นที่เขาติดผลเนี่ยกี่ลูกต่อต้น
50-60อะครับ
อายุ5 ปีนะ
ครับ
50-60นี่ถือว่าเยอะไหม
เยอะครับต้นข้างหน้านู้นไว้95ลองเขาบอกว่าตายตายก็ลองไม่ตายครับ
แล้วลูกล่ะครับขนาดของลูก
สวยครับ3 3ขึ้น3 4
3-4 โล
ครับ
แล้วสูงสุดกี่โลครับ
6 โลครับ
6 โลมีตกไซส์บ้างไหมครับ
ตกไซส์น้อยครับไม่มี
ไม่มีเลยโอ้โหก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์อีกนะครับว่าที่ตกไซส์ไม่มีอัศจรรย์มากเลย
น้อยครับตกไซส์น้อย
ตกไซส์น้อยก็ถือว่าน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับตอนตกไซส์
2% ได้ 2-3% นะครับ
โอ้โห100 ลูกเสียตกไซส์ไปซะไม่เสียนะครับตกไซส์ไปสัก 2-3 ลูกเองเอาล่ะครับแล้วลักษณะของภูของสีของความหวานความอะไรเป็นยังไงครับพี่ครับ
อร่อยครับ
นะครับ
ภูเต็ม
ภูเต็ม
ลูกสวย
ลูกสวย
ไม่ต้องใช้หนามเขียว
เหรอฮะอ๋อไม่ต้องใช้สารเคมีที่ทำให้หนามเขียว
ใช่ครับ ไม่ต้อง เลยครับ
โอ้4 ปีตอนนี้4 ปีได้ผลผลิตมา3 ตันปีที่5น่ะ ได้ผลผลิตหลังจากดูแลด้วยวิธีกระบวนการของพี่เนี่ย
10 กว่าตันครับ
10 กว่าตัน
ครับ